ครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อ่าที่สวนทุเรียน อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือสวนทุเรียนภาคอีสานบ้านเฮานะครับ อ่า ตอนนี้ก็ อากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศเริ่มเย็นเย็นใบวอยมาแล้วนะครับ เริ่มอากาศเริ่มลดลงนะครับ อ่าสำหรับต้นนี้เราก็ตัดกิ่งอ่า ออกไปมากนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกแขนงมาใหม่นะครับ หลังจากที่กิ่งเขาแห้งนะครับเราก็ตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับต้นนี้ก็ สองปีก็จะได้ทรงพุ่มกลับมาคืนครับ ตอนนี้ก็ กำลังแตกใบใหม่นะครับ ฟื้นจาก ความแรงนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ แสดงว่าตอนนี้เขาฟื้นแล้วครับ ระบบรากทำงานแล้วนะครับ ใบเขาก็ใหญ่นะครับ ใหญ่ ยาว ยาวกว่าฝ่าฝ่ามือนะครับ แสดงว่า ตอนนี้เขาระบบรากเขาทำงานแล้วนะครับ โดยรวมก็ฟื้นได้ดีนะครับต้นนี้ อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ ยัง ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่นะครับ แต่เขาออกใบมาใหม่แล้วครับ ใบจริงนะครับ ทำไมเขาเรียกใบจริงกับใบปลอมนะครับ ใบปลอมคือใบเล็กๆนะครับ ใบแขนงเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย ใบแขนงเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เป็นพุ่มๆเป็นปุ้มๆอย่างนี้นะครับ เราก็เลยเรียกว่าใบปลอมอยู่นะครับ อ่าสำหรับใบจริงเขาก็จะเป็นลักษณะ ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ยอดใหญ่ยาวขึ้นนะครับ นี่คือใบจริง ตอนนี้ก็ระบบรากก็เริ่มทำงานครับ แต่ยังไม่ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ย นี่ใบจริงเขาออกแล้วนะครับใบจริงเขาจะใหญ่ยาวนะครับ แต่ถ้าเป็นใบแขนงใบเก่าเขาเขาจะเป็นใบสั้นๆนะครับ ตอนนี้ยอดกำลังเดินนะครับ อ่า ยอดกำลังแตกใหม่นะครับ แต่ต้องใช้เวลานะต้นนี้ อ่าไม่รู้ว่าก่อนจะเข้า หน้าแล้งเขาจะได้สัก อ่า อ่าใบอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ใบแบบนี้ก็ กว่าจะ ถึงฤดูแล้งเขาก็จะได้อีกหนึ่งชุดใบ อาจจะสวยขึ้นนะครับ แต่ต้นนี้ต้อง ต้องรอใบยอดต้นนี้มันแตกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดแตกมาใหม่แล้วเนี่ยเนี่ยใบจริงครับ ถ้าเห็นใบจริงงี้คือระบบเขาเริ่มทำงานเป็นเริ่มเริ่มทำงานนะครับ ยังไม่แต่ยังไม่ปกติ อ่าดีขึ้นนะครับ ถ้าต้นไหนที่กิ่งเขาไม่แห้งนะครับเขาก็จะ ฟื้นได้เร็วนะครับ อ่า เรามองว่าถ้าไม่อาการไม่หนักเราก็สามารถฟื้นได้เร็วนะครับ แต่ถ้าอาการหนักก็ต้องรอหน่อยนะครับ อ่าตอนนี้ฟื้นฟื้นได้เร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาไม่แห้งมากนะครับ อ่าต้นนี้ก็ฟื้นได้แล้วนะครับ อ่า ที่เป็นทรงพุ่มอย่างนี้คือถูกตัดกิ่งหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมหลักฐานนะครับ มีหลักฐานรอยเก่าอยู่ครับ อ่า กิ่งเขาแห้งหมดเราก็ตัด ตัด อ่าตัดตัดทั้งต้นครับตัดตัดทั้งระบบนะครับ ทั้งยอดทั้งไรนะครับมันแห้งแต่ตอนนี้เขากลับมาใบเขากลับมาแล้วนะครับ อ่าแต่ต้องรออ่า สร้างกิ่งใหม่นะครับ เพราะว่ากิ่งโดนตัดหมดครับ ฟื้นแล้วนะครับ สำหรับต้นที่ไม่แห้งเขาก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับ อ่าอย่างเช่นต้นนี้นะครับ กิ่งก็ไม่แห้งเป็นสาเหตุนะครับ ที่สวนก็สาเหตุคือน้ำน้อย อ่าอากาศแล้งร้อนจัดนะครับ อ่าที่นี่น้ำเราน้อย น้ำไม่เพียงพอนะครับ แต่ตอนนี้เราสร้างระบบน้ำของเรานะครับ ทำสระ ขุดบ่อปูพยางเรียบร้อยนะครับ เตรียมความพร้อมอ่าปีต่อๆไปนะครับ อ่าเพราะเรารู้แล้วว่าน้ำคือปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับ อ่าฝากติดตามผลงานอ่าจากสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ด้วยนะครับ